ขอความสงบร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่าน วันนี้จะพูดกันถึงเรื่องศีลธรรมสองความหมาย คำว่าธรรมะในทางพุทธศาสนานั้นมีอยู่สองระดับ คือหนึ่งระดับศีลธรรมหมายถึงละชั่ว แล้วก็ทำความดี มุ่งประโยชน์ ก็คือสันติภาพของสังคม หมายถึงสังคม อยู่กันเป็นผาสุก ไม่เบียดเบียนกัน ไม่ทำร้ายกัน มีความรัก ความสามัคคี ซึ่งกันและกันและสอง ระดับปรมัตถธรรม โดยเฉพาะเรื่องอนิจจัง ความไม่เที่ยง เรื่องอนัตตา ความไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน เรื่องสุญญตา ความว่าง เรื่องพระนิพพาน คือภาวะแห่งความอิสรภาพเสรีภาพในทางจิตใจมุ่งประโยชน์ก็คือสันติสุขในส่วนบุคคล จิตใจแต่ละคนนั้นอิสระสงบเยือกเย็นไม่มีความทุกข์ ฉะนั้นคำว่าศีลธรรมในทางพุทธศาสนาต้องสอดคล้องกับปรมัตถธรรมคำว่าศีลธรรมนั้นมีอยู่สักสองความหมาย คือหนึ่งศีลธรรมนอกพุทธศาสนา และสองศีลธรรมในทางพุทธศาสนา ศีลธรรมนอกพุทธศาสนามีลักษณะเป็นนิจจังคือเที่ยงเป็นอัตตา คือเป็นตัวเป็นตน เช่นคำสอนที่ว่า เมื่อชาตินี้ ทำความชั่ว สร้างปัญหาให้กับสังคม นะเมื่อร่างกายนี้ตายดวงวิญญาณออกจากร่างกาย แล้วก็ล่องลอยไป เกิดในอบายภูมิ เช่นเป็นเปรตบ้าง นรกบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างอสุรกายบ้าง เป็นต้น หรือถ้าหากว่าชาตินี้ทำบุญ เป็นคนดี เมื่อร่างกายนี้ตาย ดวงวิญญาณออกจากร่างกาย และผลบุญความดี ที่กระทำไว้ในชาตินี้ส่งดวงวิญญาณ ให้ไปขึ้นสวรรค์ คำสอนในลักษณะอย่างนี้ ขัดกับหลักอนัตตา ซึ่งเป็นธรรมะในระดับปรมัตถธรรม มีลักษณะเป็นนิจจังคือเที่ยงก็เรียกว่าสัสสตทิฏฐิ นะร่างกายไม่เที่ยงจริง เกิดขึ้นมาแล้วต้องแก่เจ็บแล้วก็ตาย แต่ดวงวิญญาณเที่ยง ไม่ตาย ไปเกิดใหม่ได้ นี่เรียกว่า นิจจัง สัสสตทิฏฐิ ความเห็นว่าเที่ยง แล้วก็เป็นอัตตาตัวตนเที่ยงแท้ถาวร คำสอนในลักษณะอย่างนี้ เรียกว่าเป็นคำสอน ระดับศีลธรรมนอกพุทธศาสนา ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า ทีนี้อย่างที่สอง ศีลธรรม ในทางพุทธศาสนา มีหลักเกณฑ์อย่างวิทยาศาสตร์ แล้วก็สอดคล้องกับปรมัตถธรรม ประกอบด้วยเหตุผล พิสูจน์ได้ นามุ่งประโยชน์ ก็คือชีวิตปัจจุบัน สังคมอยู่กันร่มเย็นมีสันติภาพดังที่ได้กล่าวแล้วตอนแรก หมวดธรรมเยอะแยะมากมาย ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในระดับศีลธรรม เช่นศีลห้า ทิศหก และหมวดธรรมอื่นๆอีกหลายๆหมวด ในยกตัวอย่างศีลห้า ข้อที่หนึ่งไม่ทำร้ายชีวิตของผู้อื่น มีความรักความเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนมนุษย์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย ไม่ทำร้ายชีวิต หรือทรัพย์สินของผู้อื่น ไม่ทำร้าย ของรักของใคร่ของผู้อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยวาจา และไม่ทำร้ายสติสัมปชัญญะของตนเองด้วยสิ่งที่มึนเมาทุกชนิด เนี่ยแค่ศีลห้า ถ้าว่าประพฤติปฏิบัติ ให้ถูกต้อง สังคมก็อยู่กันเป็นผาสุก ร่มเย็นมีสันติภาพ ฉะนั้น ศีลธรรม ในทางพุทธศาสนา ต้องสอดคล้องกับ ปรมัตถธรรม คือเรื่องของอนัตตา เรื่องของสุญญตา แต่ถ้าว่าขัด กับหลักอนัตตา ไม่ถือว่าเป็นศีลธรรมในทางพุทธศาสนา การพูดธรรมะสั้นๆก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดก็ขอความ สงบ ร่มเย็น จงมีแด่ทุกท่านตลอดกาลนานเทอญ